สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ จิ้งจอกคึกตัวหลักกลับมาพร้อมดวลเรือใบ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้โดยที่ทีมพวกเขาจะต้อนรับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สู่สนาม King Power Stadium จอห์นนี่อีแวนและยานิกเวสการ์ดกำลังเรียกความฟิตเพื่อกลับมาจากอาการบาดเจ็บในช่วงสุดสัปดาห์นี้หลังจากได้ผ่านการฝึกซ้อมมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจอห์นนี่อีแวนต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมลงเล่นด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมขณะที่ยานิกเวสการ์ดได้รับบาดเจ็บที่เข่าในช่วงสัปดาห์แรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ แต่หลังจากได้ลงเล่นในเกมแบบปิดที่ซีเกรฟทำให้ตอนนี้พวกเขาจะได้รับการประเมินว่าจะพร้อมลงสนามสำหรับเกมวันเสาร์นี้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ ข่าวดีของทีมจิ้งจอกยังไม่จบเพียงแค่นั้นโดยแลมเบอร์ทานได้รับรายงานว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับเกมวันเสาร์ แบ็กซ้ายรายนี้คือผู้ที่จะท้าชิงพื้นที่ตัวจริงสำหรับการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งแรกกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในขณะที่ริคาโดเปเรล่ากลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหลังจากได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายหลังจากลงสนามได้เพียงสิบนาทีในการออกไปเล่นนอกบ้านครั้งสุดท้ายของสโมสรที่เอาชนะนอริชซิตี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อน เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อบ่ายวันพฤหัสบดีว่าตอนนี้เรามีผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่ของเรากลับมาแล้วแม้ว่าบางคนจะขาดความฟิตอยู่ในตอนนี้มีเพียงเจมส์จัสตินและเวลลี่โฟฟาน่าเท่านั้นที่ยังไม่พร้อมลงสนามให้กับทีม ไรเบอร์ทานจะกลับมาลงสนามและพร้อมลงเล่นในนัดนี้ส่วนเจนนี่อีแวนและยานิกเวสการ์ดก้าวหน้าไปด้วยดีในการเรียกความฟิตเรามีช่วงพักเบรกทีมชาติที่ส่งผลดีกับนักเตะของเราที่จะเพิ่มระดับความฟิตหวังว่าผู้เล่นทุกคนจะฟิตและพร้อมในเร็ววันนี้ ริคาโดเปร่ากลับมาฝึกซ้อมเต็มที่ในวันนี้ผ่าน session การฝึกซ้อมและทำได้ดีมากๆโรเจอร์กล่าวเสริมเกี่ยวกับอีแวนและเวสการ์ดนั่นคือสิ่งที่เราต้องประเมินใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายว่าพวกเขาจะสามารถเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ เรามีเกมฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งทั้งคู่ลงเล่นที่นี่พวกเขาผ่านการทดสอบได้เป็นอย่างดีพวกเขามีความฟิตยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีตัวสำรองเพียงสามคนที่ต้องปรับแผนการเล่นระหว่างเกมดังนั้นเราต้องมั่นใจว่านักเตะที่เราส่งลงสนามจะเล่นได้กี่นาทีเราจะดูว่าเราจะพร้อมแค่ไหนก่อนที่เราจะสรุปแผนการเล่นของทีมอีกที ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมมากขึ้นและหวังว่าจะมีโอกาสกลับมาลงสนามหากพวกเขาสามารถเรียกความฟิตได้ ทีมจิ้งจอกสยามจะยังไม่มีทีโมธีกาซานและยูริติรมันสองนักเตะชาวเบลเยียมกลับมาร่วมฝึกซ้อมจนถึงวันศุกร์ซึ่งเป็นวันก่อนเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่โรเจอร์บอกว่าไม่มีนักเตะทีมคนใดที่ส่งผลกระทบต่อทีมจากการออกไปรับใช้ชาติ ในขณะเดียวกันทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขากำลังเผชิญปัญหาภายในทีมจากการไม่สามารถใช้เอเดซอนผู้รักษาประตูและกาเบรียลเชซุสกองหน้าของทีมที่ฟีฟ่าได้แจ้งตามคำร้องขอของสมาคมฟุตบอลบราซิล แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่โรเจอร์ให้ความสำคัญมากจนเกินไป เขากล่าวว่าสำหรับเราเราแค่เตรียมทีมให้พร้อมที่จะเล่นกับทีมที่มีนักเตะคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุส ริยาดมาเรส หรือราฮิมสเตอร์ลิง ทั้งหมดเป็นผู้เล่นระดับท็อป พวกเขามีทีมที่น่าทึ่งซึ่งเต็มไปด้วยนักเตะที่มีพรสวรรค์และกระหายชัยชนะ ดังนั้นไม่ว่าจะพบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือทีมใด เราจะเตรียมความพร้อมสำหรับการพบกับทีมระดับท็อปของลีก เลสเตอร์ลุ้นดึงเบราดี้อีกครั้งมกราคมนี้ ทีมจิ้งจอกสยามทำได้ดีกับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์และต้องจับตามองถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในเดือนมกราคม เลสเตอร์ซิตี้ได้ทำการติดต่อเชิงลึกกับโดมินิโก เบราดี้ดาวเตะของทีมซาสซูโอโรเนื่องจากมีข่าวการให้ความสนใจครั้งใหม่จากอิตาลีในวันนี้ เลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกับนักเตะทีมชาติอิตาลีในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆในยุโรป แต่จากข้อมูลของกาโชเมชิโตทีมของเบรนแดน โรเจอร์ต้องการได้ลายเซ็นของเบราดี้และการย้ายทีมในเดือนมกราคมเป็นสิ่งที่จะต้องติดตาม เบราดี้ฉายแววได้อย่างโดดเด่นให้กับอิตาลีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ และยังสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมในระดับสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งนำไปสู่การให้ความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป และจากข้อมูลของกาโชเมชิโต เบราดี้ได้บอกกับซาซูโอโรว่าอนาคตของเขาขึ้นอยู่กับสโมสร พวกเขารายงานว่าการย้ายทีมครั้งนี้เป็นเรื่องระหว่างเบราดี้กับซาซูโอโรซึ่งเป็นความผูกพันที่ทั้งสองสโมสรและนักเตะอยู่ร่วมกันมานานหลายปี แต่อาจจบลงได้ในอีกไม่ช้า โดมินิโก เบราดี้ได้ตัดสินใจจะย้ายออกจากสโมสรและได้แจ้งเรื่องนี้กับผู้บริหารของทีมมานานแล้ว มีการติดต่อเชิงลึกกับเลสเตอร์ซึ่งเป็นแผนงานที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคม แต่หลายสโมสรในเซเรียอาก็กำลังเล็งนักเตะรายนี้ที่ก้าวไปสู่แชมป์ยุโรปได้อย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าได้มีการกำหนดราคาค่าตัวการย้ายทีมไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งในตอนนี้ถูกกำหนดให้ลดลงอีก ห้าถึงหก ล้านยูโร โดยที่เอซีมิลานยังมีการกล่าวอีกว่าต้องการเบราดี้เป็นอย่างมาก โดยมีรายงานว่าพวกเขารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยความหวัง ด้านโจวานนี่ กาเดวารี ซี อี โอ ของซาซูโอโร บอกกับสโมสรที่สนใจเบราดี้ในช่วงซัมเมอร์ว่าให้ลืมความหวังในการเซ็นสัญญากับนักเตะของเขา แม้จะให้ความสนใจก็ตาม กาเดวารีได้กล่าวว่าไม่มีโอกาสที่เบราดี้จะย้ายออกจากทีม เพราะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเจรจากับนักเตะรายนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้า สวัสดีครับ